อดีตนักร้องสาวเสียงดีโพสต์คลิปรถหรูพังไม่เป็นชิ้นดี เหตุจากหมู่บ้านทำทางเข้าใหม่ เห็นแล้วเจ็บปวดใจสุดๆ เรียกได้ว่าทำเอาเจ็บปวดใจสุดๆ สำหรับอดีตนักร้องสาวชาชาอริตารานรงค์หวานใจของหนุ่มเลโอ โซเซที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปวินาทีที่รถหรูมัสแตงคันสีฟ้าลูกรักของเธอพังไม่เป็นชิ้นแน่ เหตุเกิดจากหมู่บ้านได้ทำทางเข้าใหม่ ซึ่งเป็นทางที่สูงกว่าเดิม ทำให้รถของเธอครูดไปกับพื้นจนกันชนหลุดออกมาทั้งแผง ชาชาโพสต์คลิปวินาทีรถหรูพัง ซึ่งชาชาได้โพสต์คลิปวินาทีที่รถพังพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ลงสตอรี่วันนั้นคนทักมาเยอะมา ขัดเป็นคลิปเจ็บๆลูกชาย โดนในคลิปชาชาเล่าว่าทางหมู่บ้านได้ทำทางเข้าใหม่ ตั้งแต่ที่เธอกลับมาจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นทางที่สูงขึ้นกว่าเดิม เวลาที่เธอขับรถเข้าหมู่บ้านก็ให้ท้องรถครูดกับพื้นทางเข้าทุกครั้ง เธอจึงส่งข้อความถามเพื่อนบ้านในกลุ่มว่ามีใครเป็นเหมือนกันบ้าง ซึ่งคนอื่นๆก็บอกว่าเป็นเหมือนกัน ทางด้านผู้รับเหมาและทางหมู่บ้านจึงได้มาดู และพบว่ารถไม่ได้ต่ำแต่เมื่อทดสอบขับรถเข้าหมู่บ้าน ท้องรถก็เกิดครูดกับพื้นทางเข้า พร้อมกับกันชนท้ายรถหลุดออกมาทั้งแผง จึงต้องเรียกรถสไลด์มารับ เพราะไม่สามารถขับต่อไปได้นอกจากกันชนจะหลุดออกแล้วท่อไฟฟ้าก็หลุดออกทั้งเซ็ต ซึ่งชาชาบอกว่าต้องรอดูอีกทีว่าระบบจะเสียไหม ซึ่งทางหมู่บ้านก็รับผิดชอบทุกอย่าง ผู้รับเหมาก็ดูแลและนำรถไปซ่อมพบว่ากันชนฉีกแล้ว ต้องสั่งใหม่ ไฟแตกต้องดัดท่อเช็ควาล์วรถหรูเจ็บหนักถือว่ารับเคราะห์แทน ชาชา หมู่บ้านก็เร่งแก้ปัญหาทางเข้าทันที ทั้งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิสงสารน้องแต่หมู่บ้านดีมากๆเลยนะคะ คือฟาดเคราะห์นะครับ สงสารน้อน หมู่บ้านอะไรน่ารักจัง โหตัวแทนหมู่บ้านเลยชาใจหายแทนฟาดเคราะห์ไปนะ อย่าลืมอัปเดตรถคันนี้ด้วยครับ